นี่พี่น้องมาเถียงกันเรื่องเห็ดอยู่นี่จ้ะ เนี่ยเห็ดผึ้งตัวที่ว่าอันหัวเทาๆ ให้เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เพิ่นคอมเมนต์มาว่ากินบ่ได้ทางเยอรมัน ข้อยก็อยู่เยอรมันมา 42 ปีแล้วพี่น้องจ้ะ อันนี้เว้านี่บ่ได้มีอคติเด้อจ้ะ นี่ เพิ่นบอกว่ากินได้ แต่มันบ่แซ่บ มันจะออกขมๆ นี่เห็ดผึ้งตัวนี้นะ นี่ถ่ายสู่เบิ่งเลยนี่ ข้อยศึกษาตำรามานี่ นี่ข้อยเก็บเห็ดตามตำราเบิดนี่นะ ข้อยก็ขี้คร้านไปถกไปเถียงกับเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าการก่อนข้อยสิเก็บหอกเก็บเห็ดนะพี่น้อง ข้อยก็ศึกษาคือก่อน บ่แม่นว่าหนได้หนเก็บเห็ด อันใดกินได้ข้อยจั่งเก็บ เห็ดใดกินบ่ได้ก็บ่เก็บ ตัวนี้กินบ่ได้นี่ เทิงๆ นี่เห็นบ่นี่ ไม้กางเขนอยู่นี่ เป็นภาษาเยอรมันเบิด ข้อยก็อยู่เยอรมันมา 42 ปีแล้วนี่ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าอยู่ทางเยอรมันเก็บ เพิ่นบ่เก็บกิน บางคนเพิ่นก็กิน เพราะว่ามันบ่แซ่บพี่น้อง มันขมคือเห็ดนิวคาบ้านเฮาจ้ะ มันกิน เพิ่นว่ามันกินบ่ได้ มันกินได้จ้ะ แต่มันบ่แซ่บนี่ เพิ่นเฮ็ดบอกไว้จั่งซี้ มันบ่คือบ่แซ่บนี่นะ นี่ อันนี้คือแซ่บหลายนี่ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเฮ็ดแบบจั่งซี้ไว้คือบ่แซ่บ เพราะว่ามันขม ต้องให้ต้มซะก่อนนี่ ในตำรานี่นะ เพิ่นบอกว่ากินได้ แต่มันขม นี่ เห็ดตัวนี้มันกินได้พี่น้อง ถกเถียงกันมานี่ เห็ดหัวสีเทาๆ นี่ นี่มันกินได้จ้ะ ยายเมย์ว่าแต่เก็บไปตะพึดตะพือดอกจ้ะ เห็ดมันกินได้ เพราะว่าข้อยศึกษาตำรา นี่ ว่างๆ ก็นั่งศึกษาตำราของข้อย เนี่ย พี่น้องมันกินได้จ้ะ ผู้ใดบ่เก็บบ่กินก็ซ่าง ยายเมย์เก็บกินมา 41 42 ปีแล้ว เห็ดตัวนี้นะ ออกขมๆ ต้มซะก่อนยังกินพี่น้อง กินได้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ นี่ กินได้ แต่มันขมจ้ะ บ่มีเบี้ย กินได้แต่มันบ่แซ่บ มันขม ในตำราก็บอกอยู่มันขมจ้ะ บ่แม่นยายเมย์เก็บไปตะพึดตะพือ ข้อยก็อยู่เยอรมันคือกันจ้ะ 42 ปีนี่ข้อยอยู่เยอรมันพี่น้องจ้ะ เพิ่นว่าทางเยอรมันเพิ่นบ่เก็บกัน ก็ซ่างผู้เพิ่นบ่เก็บ ผู้เพิ่นบ่กินเนาะ อันนี้ข้อยกินจ้ะ ข้อยก็ศึกษาเห็ดคือกัน ข้อยอยู่ประเทศเยอรมันมานี่ จนโดนแล้วคือกันพี่น้อง ศึกษาเรื่องเห็ดจ้ะ เห็ดได้เก็บได้ก็เก็บเนาะ นี่กินได้จ้ะ หัวสีเทาๆ นี่ ในตำราเพิ่นบอกกินได้เลยจ้ะ
เห็ดก่อ เห็ดก่อแดง หาเก็บเห็ดนาแลไปป่นพี่น้อง แถวโซนข้อยอยู่ บ่ค่อยมีเด้เห็ดอันนั้นนะ เพิ่นคอมเมนต์มาถามอยู่ว่าเห็ดอันผึ้งหวานบ่มีบ่ยายเมย์ว่าซั่น โอ้ย โซนข้อยอยู่บ่ค่อยมีเห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องจ้ะ มีแต่เห็ดนาแล เห็ดผึ้ง แล้วสุดแนวเห็ดพวกนั้น เห็ดดอกเห็ดดินจั่งซี้นะ มันสิไปถามหาเห็ดอันนั้นบ่มีเด้อพี่น้อง เห็ดอันผึ้งหวานบ่ค่อยมีอยู่โซนข้อยอยู่จ้ะ สิมีหลายมีแต่เห็ดพวกเห็ดนาแลจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็ แต่เห็ดกอแดงจั่งซี้ล่ะนี่พี่น้อง เห็ดนาแล เห็ดผึ้ง นี่มีซุแนวเห็ดพี่น้อง ยกเว้นเห็ดอันนั่น ยกเว้นเห็ดอันผึ้งหวาน มีอยู่เห็ดผึ้งหวานก็มีอยู่เป็นบางเที่ยพี่น้อง ออกอะบ่หลายนะ ไปป่าใหญ่ๆ พู้นค่ะ อยู่ช่วงนี้ข้อยบ่ได้ไปพี่น้อง ข้อยยาก ยากทั้งนำการนำงาน ยากนำครอบครัวแหน่เนาะ ไปไกลบ่ได้ ป่าใหญ่ๆ พู้น ขับรถไปเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพู้น เห็ดนาแล ออกดีเด้อ เห็ดอันนาแลนำข้างเดิ่น นำข้างสนามซี้พี่น้องจ้ะ พอได้แกงได้ป่นอยู่ดอก <laughs> เบิ่งนี่ ดอกใหญ่ๆ เฒ่าแล้ว พ่นขึ้นมา โอ๊ย ขาดจ้อย สองดอก <laughs> เก็บไปเก็บมาก็ได้ป่นย้อนอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ก้มเก็บแต่เห็ด แยงป่าสู่เบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ป๊าด แล้วเบิ่งเห็ด แต่เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้องจ้ะ เห็ดอันนั้น เห็ดอีหยังก่อ ผึ้งขาลาย ดอกน้อยๆ ดอกนึง ผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งหวาน ดอกน้อยๆ นึง ผึ้งแม่มด ผึ้งแม่มด ขาดจ้อย เห็ดผึ้ง หน้าแล้ หน้าแล้ เห็ดผึ้งหวานกำลังออกตะเปาะแตะแปะแม่พี่น้อย ดอกน้อยๆ จังซี้นะ มันบ่เป็นตาเก็บ นี่ก็เห็ดหน้าแล้พี่น้อง ย่างซุเบิ่ง บ่เก็บดอก มันบานแล้ว มันเฒ่าแล้วนี่ มันก็แม่น เห็ดผึ้งหวานกำลังออกตะเปาะแตะแปะนี่แหม นี่ นี่ มันเห็ดอีหยัง เห็ดพ่นขึ้นมานี่ เห็ดถ่าน ก็แม่นเห็ดถ่าน เห็ดอีหยัง งามแท้ อ๋อ เห็ดผึ้งขม กินได้พี่น้อง เห็ดผึ้งขม เห็ดอะไร เห็ดถ่าน เห็ดถ่านพี่น้อง เพิ่นก็ออกเห็ดฮ้าย เพิ่นก็ออกอยู่แต่นำหม่องเป็นแปน เห็ดอีหยัง อ๋อ เห็ดผึ้ง พาให้เบิ่งพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งขมเด้อจ้ะ มันกินได้แล้วพี่น้อง เออ นี่ มักแต่ว่าเวลาเฮาไปแกงไปนั่น เฮ็ดแนวกินเพิ่นเคี่ยวคลุบๆ แหมพี่น้อง มันขมเฮาก็ต้มจนว่าเพิ่นเซาขมพู้นล่ะ กินได้ บางคนมันก็ว่ามันบ่กิน นี่เห็ดเบี้ย ในตำราบอกว่ากินได้ แต่เพิ่นก็บอกว่ามันบ่แซ่บ คือมันขม มันขม มันก็แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้องจ้า นี่ นี่มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ผ่าสู่เบิ่งจ้ะ ผ่าแล้วเห็นบ่ มันสิออกเป็นสีนี่ล่ะพี่น้อง มันกินได้ มักไผมักมันคือว่าล่ะเนาะ นี่ ให้เพิ่นขม ในตำรามันก็บอกว่ากินได้อยู่ แต่มันบ่แซ่บเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่ามันขมพี่น้อง เพิ่นเลยว่าบ่แซ่บจ้ะ ย่างไปเบิ่งเดิ่นทางพุ้นดู บักข่าเพิ่นออกพี่น้องจ้ะ พอได้มาสูบอากาศจักหน่อยก็เอาดอก คนมักไป <laughs> คนมักไปมักหา มักย่างพี่น้อง อยู่ซื่อๆบ่เป็น เอ้า เห็ดผึ้งหวานนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ เพิ่นทำดอกน้อยอยู่นี่ นี่ นี่ แต่เห็ดผึ้งหวาน นี่มันดอกน้อยๆ เห็ดผึ้งหวาน นี่ มีดก็บ่มาตัดที่มันขี้คร้านจกพี่น้อง เอาใส่กระเป๋าแล้ว ขี้คร้านค้น มันต้องออกดอนนี่ ไอ้เดิ่นนี่ เห็ดผึ้งหวาน ขม หมูขาดจ้อย แม่นบ่นี่ ปาด ดอกแน่นตึกเลย แม่มด ลองเบิ่งทางนี้ดูมัน มันแห้งโพด แห้งหลาย เห็ดก็บ่ค่อยออกพี่น้อง ว้า แต่มันเห็ดโคกพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อย เห็ดโคกใหญ่ กินได้แล้วเนี่ยพี่น้อง เอาไปนึ่ง ไปนึ่งตำแจ่ว พุ้นน่ะ งามคักงามแน่พี่น้องจ๋าพุ้น มีแต่เห็ดโคก เห็ดโคกใหญ่ที่นี่พี่น้อง โอ้ เพิ่นเน่าแล้วซุมนี่พุ้น กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดโคกใหญ่จ้ะ ได้หลาย ได้หลายพุ้นนะ นี่อันนึงนะ พุ้นนะ อันใดเน่าก็บ่เอา อันใดบ่เน่าเฮาจั่งเอาเนาะพี่น้อง โอ้ มีแต่เห็ดโคกพี่น้อง มาออกอยู่จั่งซี้ หลายคัก ขมงามเนาะ พุ้นน่ะ เขาเก็บไปไว้อันเท่านั้นกินอยู่เด้พี่น้อง ว่าผู้ใดบ่มั่นใจอย่าเก็บนำยายเมเด้อ ยายเมเคยเก็บเคยกินเด้อนี่ ผึ้งขมนี่ ต้มซะก่อน คือเห็ดผึ้งนิวคาบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง มันขม ว่าถ้าย่างไปทางใดก็มีแต่เห็ดผึ้งพี่น้อง ออกคักออกแน่ นี่ถ้าเก็บก็เก็บดอกจั่งซี้พี่น้อง อ่อนๆ จั่งซี้นี่ แน่นๆ นี่ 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 ข้อยเก็บเอาก่อน หมู่ข้อยโทรมาว่า เก็บไปให้แหน่เมลี่ แซ่บอยู่เด้อล่ะว่าซั่น ก้อยนะ ไปก้อยกิน ต้มก้อย นี่แหละ เอาซ้ำนี่แหละไปกิน ไปให้เขาก่อนพี่น้อง มันอ่อนอยู่นี่ ข่อยพอแล้ว แช่เต็มตู้เย็นอยู่ แช่เต็มห้องฟรีซ มีแต่เห็ดผึ้งขม ออกไปเดินๆ เป็นแปลนๆ จั่งซี้ เห็นบ่นี่ นี่ นี่คือเห็ดผึ้งแม่มดสีงามงามเนาะพี่น้อง เห็ดตะไคร้งามคักบ่พี่น้อง เห็ดไข่หั้นนะ เห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้นั่นแหละ นี่ หอมๆ เลยนี่ ปิ้งป่น ดอกหนึ่ง เพิ่นเฒ่าแล้วปล่อยเพิ่น พี่น้องจ๋า เห็ดตะไคร้มาอีกแล้ว โอ้ย ไปตำป่นใส่กันกับเห็ดนาแหละ นี่ สุดยอด แม่หมานหมานหมานเห็ดตะไคร้ นี่ ไปตำป่นใส่กับเห็ดนาแหละ สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้นั่นแหละ เห็ดตะไคร้ประเทศนอก <laughs> ประเทศเยอรมัน เห็ดนั่นกินได้ด้วยพี่น้อง แบบก็กินได้นี่ สีเขียวนี่ กินได้ นี่คือเห็ดไข่มุก เพิ่นสิมีเขียวแบบหนึ่งอีกกินบ่ได้พี่น้อง เห็ดไข่มุกนะ มีคู่แฝด ป๊าด นี่เห็ดผึ้งแดง กินได้เด้อนี่พี่น้อง โอ้ย นี่ เห็ดผึ้งขาแดง เก็บเอา เก็บเอา เห็ดผึ้งขาแดงกินได้ ไปตัดขาบ้านเอา เห็ดผึ้งขาแดง มักมาออกนำจังซี่ก็แล้วเนาะ ผึ้งอันนั้น ผึ้งแม่มด
เด้ได้พี่น้องจ้ะ อันได้แกงใหญ่เติบอยู่เด้ เห็ดผึ้งขมก็เอาตัดขาแล้ว แล้วเอาให้หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นลาวเพิ่นสิเอาไปต้มแซ่บว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าต้มใส่กระดูกหมูว่าซั่น เขาเจ้าเคยกินเนาะ ของข้อยเอามาแช่ไว้หลายๆ นี่ได้ที่พี่น้องจ้ะ เก็บทุกเห็ด เห็ดที่ เห็ดรวม เก็บทุกเห็ดที่กินได้